โรงแรมเบลเวแดร์ดูโบฟนิก ใครจะไปคิดล่ะว่าโรงแรมติดทะเลใหญ่ๆที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จะถูกทิ้งร้างไว้กลางทางกับเขาได้ด้วยหนึ่งในนั้นก็คือเบลเวแดร์ดูโบฟนิกแห่งโครเอเชียไงล่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเจ้าของแต้มบุญมีแต่กรรมบังหรือเปล่าหลังจากสร้างและเปิดให้บริการแค่หกปีก็ดันเกิดเหตุการณ์ประกาศอิสรภาพของประเทศมีการโจมตีในบริเวณใกล้เคียงนอกจากนี้ตัวโรงแรมยังได้รับผลกระทบจากระเบิดในครั้งนั้นห้องหับถูกไฟไหม้ซะยับเยินจึงไม่มีใครกล้าเข้าไปและทำให้ทุกคนพร้อมใจกันทิ้งที่นี่จนกลายเป็นโรงแรมร้างในเวลาต่อมาแต่ถึงจะถูกเทด้วยความจำเป็นบางอย่างใช่ว่าจะว่างเปล่าตลอดนะเพราะมันเคยถูกใช้เป็น location ในฉากหนึ่งของซีรีส์ Game of Thrones ด้วยค่ะ โรงแรมพอนส์อินเตอร์คอนติเนนทัล อีกหนึ่งที่พักชื่อดังและอลังการงานสร้างที่ไม่พูดถึงไม่ได้แม้จะถูกทิ้งร้างไว้กลางเมืองแต่สภาพภายนอกถือว่าดูดีเอามากๆนั่นก็เพราะว่ามันถูกพิจารณาให้เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คทางประวัติศาสตร์ของเปอร์โตริโกเอาจริงๆไม่มีใครรู้เหตุผลเลยว่าทำไมถึงถูกทิ้งรู้แต่ว่าที่นี่เคยเปิดให้บริการเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งในตอนนั้นถือว่าทันสมัยและไฮโซมากมีทั้งสระว่ายน้ำห้องบอลรูมและร้านอาหารบนดาดฟ้าเก๋ๆไว้รองรับแขกที่เข้ามาพักด้วยดูแล้วน่าจะยืนยงคงกระพันใช่ไหมแต่หลังจาก สิบห้า ปีผ่านไปที่นี่ก็ปิดตัวลงบางก็ว่ามีปัญหากับลูกจ้างในโรงแรมค่าใช้จ่ายที่สูงลิ่วปลิวทะลุเพดานหรือไม่ก็ที่ตั้งของโรงแรมที่เข้าถึงยากเดินทางไม่สะดวกทำให้ตัวตึกโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงใจกลางเมืองมาจนถึงทุกวันนี้ รีสอร์ทปีนังมูเทียราบีช ใครว่าโรงแรมหรือรีสอร์ทห้าดาวจะโดนเทไม่เป็นหนึ่งในนั้นก็คือรีสอร์ทปีนังมูเทียราบีชที่มาเลเซียนี่ไงทั้งทั้งที่วิวดีระดับดาวล้านดวงติดทะเลสวยงามขนาดนี้แถมยังเคยต้อนรับบุคคลระดับ วี ไอ พี มาแล้วมากมายทั้งนายกรัฐมนตรีและทูตจากต่างประเทศกันเลยทีเดียวหลังจากเปิดไปได้สักประมาณ สิบแปด ปีที่นี่ก็ถูกประกาศว่าจะทำการปรับปรุงในปี สองพันหก ไม่รู้ว่าระหว่างนั้นเขามีอะไรกันหรือเปล่าเนื่องจากตั้งแต่นั้นมาไม่มีอะไรคืบหน้าเลยสักนิดขนาดมีคนไปหาคำตอบด้วยการสัมภาษณ์เจ้าของโรงแรมแต่แทนที่จะได้เบาะแสกลับถูกบ่ายเบี่ยงและปฏิเสธกลับมาซะนี่เอ๊ะหรือว่าจะมีปริศนาอะไรที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้กันแน่นะ แกรนด์โฮเทลแคมโปเดฟิโอรี สาวกภาพยนตร์สยองขวัญอย่างซูพีเรียคงต้องร้องอ๋อเพราะมันคือ location ที่เราเห็นกันในฉากบ่อยมากที่นี่ไม่ใช่ปราสาทหรืออะไรหรอกนะแต่เป็นโรงแรมเก่าแก่ทำเลดีๆบนภูเขาแห่งหนึ่งในอิตาลีดังนั้นใครจะขึ้นไปก็ต้องอาศัยกระเช้าไฟฟ้าเท่านั้นส่วนความอลังการนั้นก็ใช่ย่อยชวนให้นึกถึงโรงแรมในเรื่อง The Grand Budapest Hotel กันเลยทีเดียวแต่ไม่ว่าจะดีเลิศเจิดแค่ไหนโรงแรมนี้ก็ถูกปล่อยทิ้งร้างมาตั้งแต่ปี หน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด โน่นเลย มีเรื่องเล่าว่าเจ้าของพยายามปรับปรุงแล้ว และจะกลับมาเปิดทำการอีกครั้งหนึ่ง ทำไปทำมาล้มเหลวซะนี่ โดยไม่มีเหตุผลว่าเกิดจากอะไรกันแน่ โชคดีที่ในปี สองพันสิบหก มีกลุ่มอดีตนักการเมืองเข้ามาซื้อเอาไว้ แต่ดูเหมือนจะยังไม่มีแผนการว่าจะทำอะไรกับมันต่อ ได้แต่เปิดให้คนเข้าชมเป็นบางครั้งเท่านั้น โรงแรมนอร์เทิร์นคราว เชื่อว่าร้อยทั้งร้อยที่เห็นโรงแรมนี้ต้องร้องว้าวออกมาดังๆ ให้กับความอลังการงานสร้าง มองไปทางไหนก็สัมผัสได้ถึงความไฮโซ ณ ใจกลางกรุงเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก และมีห้องพักไว้รับรองแขกถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด ห้อง ถือว่าใหญ่เอาเรื่อง โดยเป็นโปรเจกต์ตั้งต้นจากคณะรัฐมนตรีของสหภาพโซเวียตในเวลานั้น เพื่อหวังจะทำเงินสักหน่อย น่าเสียดายที่ยังไม่เคยมีแขกคนไหนได้เข้าพักเลยแม้แต่คนเดียว เนื่องจากธนาคารที่รับผิดชอบเกิดปัญหาทางด้านการเงินซะก่อน เลยต้องพับโครงการไป ทั้งๆที่ก่อสร้างได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถึงแม้ภายหลังจะพยายามทำต่อ ก็ดูเหมือนจะไม่สำเร็จสักที เฮ้อ น่าเสียดายเหมือนกันเนอะ โรงแรมยูกรอง โรงแรมสุดหรูที่สูงที่สุดในแดนโสมแดงอย่างยูกรอง มาพร้อมกับดีไซน์สุดแปลกและชวนตะลึง ตั้งตระหง่านอย่างยิ่งใหญ่ใจกลางกรุงเปียงยาง ด้วยรูปทรงเป็นแบบพีระมิด สูงถึง สามร้อยสามสิบ เมตร จำนวน หนึ่งร้อยห้า ชั้น และมีห้องพักมากถึง สามพัน ห้อง ส่วนด้านบนตั้งใจจะให้เป็นร้านอาหาร เริ่มก่อสร้างกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และกล่าวว่ามันคงจะไปได้ดีเหมือนฝัน สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นไปตามคาด หลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ทำให้เกาหลีเหนือขาดคู่ค้าต้องระงับการก่อสร้างและปล่อยร้างไปหลายปี จนกระทั่งปี สองพันแปด ที่นี่ได้ถูกก่อสร้างต่อจากครั้งที่แล้ว และมีแผนที่จะเปิดให้บริการในปี สองพันสิบสาม แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีรายงานว่าโรงแรมถูกเปิดให้ใช้บริการแล้วหรือยัง เพราะหลังจากสภาวะทางการเมืองทำให้นักลงทุนพากันบายบาย และดูเหมือนว่าจะมองไม่เห็นอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปด้วย โรงแรมพอนส์อินเตอร์คอนติเนนทัล อีกหนึ่งที่พักชื่อดังและอลังการงานสร้างที่ไม่พูดถึงไม่ได้ แม้จะถูกทิ้งร้างไว้กลางเมือง แต่สภาพภายนอกถือว่าดูดีเอามากๆ นั่นก็เพราะว่ามันถูกพิจารณาให้เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คทางประวัติศาสตร์ของเปอร์โตริโก เอาจริงๆ ไม่มีใครรู้เหตุผลเลยว่าทำไมถึงถูกทิ้ง รู้แต่ว่าที่นี่เคยเปิดให้บริการเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ซึ่งในตอนนั้นถือว่าทันสมัยและไฮโซมาก มีทั้งสระว่ายน้ำ ห้องบอลรูม และร้านอาหารบนดาดฟ้าเก๋ๆ ไว้รองรับแขกที่เข้ามาพักด้วย ดูแล้วน่าจะยืนยงคงกระพันใช่ไหม แต่หลังจาก สิบห้า ปีผ่านไป ที่นี่ก็ปิดตัวลง บางก็ว่ามีปัญหากับลูกจ้างในโรงแรม ค่าใช้จ่ายที่สูงลิ่วปลิวทะลุเพดาน หรือไม่ก็ที่ตั้งของโรงแรมที่เข้าถึงยาก เดินทางไม่สะดวก ทำให้ตัวตึกโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงใจกลางเมืองมาจนถึงทุกวันนี้ รีสอร์ทปีนังมูเทียราบีช ใครว่าโรงแรมหรือรีสอร์ทห้าดาวจะโดนเทไม่เป็น หนึ่งในนั้นก็คือรีสอร์ทปีนังมูเทียราบีชที่มาเลเซียนี่ไง ทั้งๆที่วิวดี ระดับดาวล้านดวง ติดทะเลสวยงามขนาดนี้ แถมยังเคยต้อนรับบุคคลระดับ วี ไอ พี มาแล้วมากมาย ทั้งนายกรัฐมนตรีและทูตจากต่างประเทศกันเลยทีเดียว หลังจากเปิดไปได้สักประมาณ สิบแปด ปี ที่นี่ก็ถูกประกาศว่าจะทำการปรับปรุงในปี สองพันหก ไม่รู้ว่าระหว่างนั้นเขามีอะไรกันหรือเปล่า เนื่องจากตั้งแต่นั้นมาไม่มีอะไรคืบหน้าเลยสักนิด ขนาดมีคนไปหาคำตอบด้วยการสัมภาษณ์เจ้าของโรงแรม แต่แทนที่จะได้เบาะแสกลับถูกบ่ายเบี่ยงและปฏิเสธกลับมาซะนี่ เอ๊ะ หรือว่าจะมีปริศนาอะไรที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้กันแน่นะ แกรนด์โฮเทล แคมโป เดฟิโอรี สาวกภาพยนตร์สยองขวัญอย่างซูพีเรียคงต้องร้องอ๋อ เพราะมันคือ location ที่เราเห็นกันในฉากบ่อยมาก ที่นี่ไม่ใช่ปราสาทหรืออะไรหรอกนะ แต่เป็นโรงแรมเก่าแก่ทำเลดีๆบนภูเขาแห่งหนึ่งในอิตาลี ดังนั้นใครจะขึ้นไปก็ต้องอาศัยกระเช้าไฟฟ้าเท่านั้น ส่วนความอลังการนั้นก็ใช่ย่อย ชวนให้นึกถึงโรงแรมในเรื่อง The Grand Budapest Hotel กันเลยทีเดียว แต่ไม่ว่าจะดีเลิศเจิดแค่ไหน โรงแรมนี้ก็ถูกปล่อยทิ้งร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด โน่นเลย มีเรื่องเล่าว่าเจ้าของพยายามปรับปรุงแล้ว และจะกลับมาเปิดทำการอีกครั้งหนึ่ง ทำไปทำมาล้มเหลวซะนี่ โดยไม่มีเหตุผลว่าเกิดจากอะไรกันแน่ โชคดีที่ในปี สองพันสิบหก มีกลุ่มอดีตนักการเมืองเข้ามาซื้อเอาไว้ แต่ดูเหมือนจะยังไม่มีแผนการว่าจะทำอะไรกับมันต่อ ได้แต่เปิดให้คนเข้าชมเป็นบางครั้งเท่านั้น โรงแรมนอร์เทิร์นคราว เชื่อว่าร้อยทั้งร้อยที่เห็นโรงแรมนี้ต้องร้องว้าวออกมาดังๆ ให้กับความอลังการงานสร้าง มองไปทางไหนก็สัมผัสได้ถึงความไฮโซ ณ ใจกลางกรุงเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก และมีห้องพักไว้รับรองแขกถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด ห้อง ถือว่าใหญ่เอาเรื่อง โดยเป็นโปรเจกต์ตั้งต้นจากคณะรัฐมนตรีของสหภาพโซเวียตในเวลานั้น เพื่อหวังจะทำเงินสักหน่อย น่าเสียดายที่ยังไม่เคยมีแขกคนไหนได้เข้าพักเลยแม้แต่คนเดียว เนื่องจากธนาคารที่รับผิดชอบเกิดปัญหาทางด้านการเงินซะก่อน เลยต้องพับโครงการไป ทั้งๆที่ก่อสร้างได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถึงแม้ภายหลังจะพยายามทำต่อ ก็ดูเหมือนจะไม่สำเร็จสักที เฮ้อ น่าเสียดายเหมือนกันเนอะ โรงแรมยูกรอง โรงแรมสุดหรูที่สูงที่สุดในแดนโสมแดงอย่างยูกรอง มาพร้อมกับดีไซน์สุดแปลกและชวนตะลึง ตั้งตระหง่านอย่างยิ่งใหญ่ใจกลางกรุงเปียงยาง ด้วยรูปทรงเป็นแบบพีระมิด สูงถึง สามร้อยสามสิบ เมตร จำนวน หนึ่งร้อยห้า ชั้น และมีห้องพักมากถึง สามพัน ห้อง ส่วนด้านบนตั้งใจจะให้เป็นร้านอาหาร เริ่มก่อสร้างกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และกล่าวว่ามันคงจะไปได้ดีเหมือนฝัน สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นไปตามคาด หลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ทำให้เกาหลีเหนือขาดคู่ค้าต้องระงับการก่อสร้างและปล่อยร้างไปหลายปี จนกระทั่งปี สองพันแปด ที่นี่ได้ถูกก่อสร้างต่อจากครั้งที่แล้ว และมีแผนที่จะเปิดให้บริการในปี สองพันสิบสาม แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีรายงานว่าโรงแรมถูกเปิดให้ใช้บริการแล้วหรือยัง เพราะหลังจากสภาวะทางการเมืองทำให้นักลงทุนพากัน bye bye และดูเหมือนว่าจะมองไม่เห็นอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปด้วย